มา เดี๋ยวพี่ดำยังแยกสีมันยังไม่เสร็จเลย
ก็นี่ไงเปิดแล้ว
<laughs>
สวัสดีค่ะพบกับตังแตง
สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง ตังคี
ทิทีวีปั้นดินน้ำมัน
ทีวี
EP 2
เพิ่งเคยทำวันแรกนะคะคือ EP ปั้นดินน้ำมันนะคะ
EP 2 ดินน้ำมัน
EP ปั้นดินน้ำมัน
ได้
อ้าวเอา
นี่
สวยแล้วอะไรคะ ขนมหาย อยู่นี่ สวยไม่สวย เด็กๆทุกคนนะคะใครชอ
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆด้วยนะคะ
บ ไปดูกันเลยข้อที่ 1ห้ามแย่งของกันและ
1 ให้ของกันและกัน
กัน นะ
ข้อที่2 เอานี้ไปหั่นเลย
2 ถ้ามันเลอะก็ปัดแบบนี้เอา ข้อที่3ก็ต้องเอาอันนี้ไปปาดดินน้ำมันแบบนี้
ทำ
หนูนวดดินน้ำมันรอแล้
โอเคเลยมาเราไปเลย
ว เริ่มกัน เลย
เริ่มมา หนูก็จะ เอาดินน้ำมันออกโอ้โหเอาดินน้ำมันออกก็จะ เอาสีชมพูบ้าง
เย้
อันนี้เก็บมาด้วย โอ้สีม่วงโอ้ยโอ้ยสีม่วงมันติดสีเขียว
เฮ้ยสีเขียวหายไปไหนอะ เอาสีเขียวไม่แค่นั้นเหรอ เอาสีเขียวไม่แค่นั้นก็ไม่บอกอะ ไม่พี่ทำเอาไปหมดทุกกำเลยเหรอ ไม่รู้ มาเริ่มปั้นกันเลยเดี๋ยวน้องตังอยากปั้นอันนี้
คือ
ตังจำไม่ได้หรอกนะว่ามันคือผักอะไรแต่ตังจะปั้นมันคือมังอะไรนะมังคุดมังคุด แล้วมันต้องเอานี้หั่นไปด้วย อ้าวลืมตามกฎ
อะไร อะไร
เขาให้ทำแบบนี้ก่อนไม่ใช่หรอ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะไม่ทันแล้ว
โอเค
I see you ไม่ใช่สิ ทำกันต่อค่ะเมื่อกี้หนูร้องเพลง หนูนะคะคิดว่าจะทำตามนี้ได้ นะคะแต่ว่าไม่มีสีแบบเขาก็ใช้สีอื่นไปก่อน
ครั้งนี้ทำแบบผักนะ ครั้งนี้ทำผักนะ
อ๋อไม่บอกอ่ะ ไม่บอกใช่ไหม ทำอะไรดีอ่ะ
ผักอะ
อ๋อส้ม
ส้มน้องบางทำไปแล้ว
ส้มทำไปแล้วผักพริกดีกว่า
พริกโอเค
พริก
อันนั้นใช่สีแดงเปล่า
มันคล้ายๆสีแดงเลยทำได้
สีส้มมันมีอันนี้สีแดง
ตั้งเสร็จแล้วอันแรก หนูเสร็จแล้วนะคะอันแรก คืออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้มันจำได้ว่ามันคือมังคุด
โอ้
มังคุด
นี่นะคะคือพริกหนูคือหนูปั้นพริกไม่เป็น
ไม่มีอันนั้นเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงอะไร
มาต่อไปมาปั้นอันต่อไปเลยค่ะ
อ่ะ
ปั้นอันต่อไปเลย ปั้นอะไรดี
อะไรอ่ะ ไม่รู้สิ
ปั้นอันแบบนี้แหละ
ข้างมี โอเคปั้นเลยปั้น
ปั้น โอเคอุ้ยแต่มันใหญ่มากเลย ต้องให้มันเท่ากันแล้วก็เหมือนกัน แล้วก็ต้องให้มันเหมือนเนี่ยอย่างของเองเป็นแบบนี้เองไม่มีสีฟ้าไม่เป็นไรใช้สีม่วงได้ ของเองสีขาวไม่เป็นไรปล่อยมันไปแบบนั้นแหละทุย <laughs> ของเองมีแบบนี้ไม่เป็นไรทำไปเลย สีมาผสมกันไง สวยไหมคะเล็บหนู
แรมไม่รำแรตรง
พี่ตังคิดออกแล้วว่าจะปั้นอะไร
อ๋อปั้น เล็บใช่ปะ
ไม่ใช่
ปั้นอะไร
ปั้น คิดออกแล้ว
ปั้นอะไร
ปั้นไอ เครื่องมือ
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 อุปกรณ์เรียนเหรอ
ใช่อุปกรณ์เรียน
โอเค
อุปกรณ์เรียน
มาได้
มา
ครั้งนี้ตั้งแต่ปั้นสีชมพู
นี่ เป็นสี ม่วงแล้วกัน พี่ดันจะปั้นเป็นสีม่วง
อันสีไหนที่เองไม่ได้ใช้บ้าง สีไหนที่เองยังไม่ได้ใช้อ่ะ
ใช้หมดทุกสีเลย
โอ้โห ใช้หมดทุกสีแล้วเหรอ
เออทำไม
อันนี้มันของตามไม่ใช่เหรอ เนี่ยของเอง
ก็ มันเหลือฝุ่นนี่น่ะ
อันนั้นนี่นะ ตังจะเอาอันนี้ ดินสอเอาสีอะไรดี สีอะไร
ไม่รู้ถามอะไรพี่แตมี
ส แดง
โหได้ไงเกิน
สีแดง เป็นครูกันก็ได้ ครูกัน
แท่งมันจะเป็น
อันนี้คือครูกันของน้องตัง นี่เป็นรูที่จับ อันนี้ สี คือสีเขียวตู้นะ
ตอนนี้สีเขียว
มองดีๆนะอย่าเป็นสีเหลืองนะ ถ้าเป็นสีเหลืองนี่ตาย
สีเขียวตู้เหรอ
เออสีเขียวมันตู้ไปหน่อย สีแดง
นั่นคือเครื่องมือเรียนของเองเหรอ ของตั้งเป็นแบบครูกันของตั้งเป็นแบบสีน้ำ
ของเองเป็นสีน้ำเหรอ เอ้ย พี่มันเป็นแบบสีไม้
เอาสีส้ม
สีชมพู
ของเองเป็นแบบสีไม้ใช่ปะ
ใช่
ของตั้งเป็นแบบสีนี้สีน้ำเลย ต่อไป สี แล้วครั้งนี้เราลืมบอกไปเราจะทำเครื่องอุปกรณ์เรียนแต่หนูจะใช้เป็นสีน้ำแต่จริงๆหนูเป็นสีไม้ไม่ แต่หนูขอทำสีน้ำนะคะเพราะว่าหนูทำสีไม้ไม่เป็น ทำสีได้แต่คุกกัน คุกกัน <laughs> คุกกันไม่เห็นเหมือน คุกกันเหมือนอยู่นะ เหมือนนิดหนึ่งเอง ใครว่าไม่สวยอ่ะเอ้ยเกือบเอาดินน้ำมันมารวมกัน เหรอเออเดี๋ยว ห้องเราก็เสร็จแล้วนั่นเองแหละ โอเคนี่คือของ ต่อไป
ว้ายเธอเอาคู่เองมาใส่
อ้าวเหรอ
ใช่
ไอ้กินน้องตั้งใส่ของใครล่ะ
ใส่ของพี่เทนดิ แถมเมื่อกี้ใส่ผิดคู่ข้างเธอด้วย
เออ
1 2 2 3 3 4 4
สีเหลืองไม่มี
เอาสี
โอเค
นี้ไปเลย
ศิลปะของหนูเรียบร้อยแล้ว นี่ศิลปะของหนูติดเข้าไปติดเข้าไปติดเข้าไป นี่คือศิลปะของหนูค่ะ นี่คือสีน้ำ สีน้ำสวยป่ะล่ะ
อันนี้ก็คือของหนู
สีไม้
สี
ไม่เห็นหรอก
มัน
มันจะมีสีอุ๊ย โอ้โอ้โอ้ พี่ทำอะไรจากดีดี เองไหม ต่อ ไป ครั้งต่อไปเองทำสีไม้ครั้งต่อไปน้องตังจะทำสีไม้ เองทำสีน้ำน้องตังทำสีไม้
ได้
มาทำเลยค่ะ
หนูทำ
ในก็จะเป็นสีเหมือนกันนะคะแต่ว่า เราจะทำแบบอื่น ของหนูอะทำสีมะน่ะ สีแบบคู่กันใช่ไหมแต่ของพี่แตมอะเขาจะได้ทำเป็นสีแบบคู่กันแล้วหนูก็จะได้แบบเป็นสีเทียนเพราะว่าเมื่อกี้เราทำผิดอันใช่ไหมคะ โอเค เก็บอันนี้เข้าที่ เองไปครั้งนี้ไปซื้อน้ำป้าเพราะว่าขนมเรายังไม่ได้กิน จะได้กิน2อันพร้อม พี่เต้กลับไปแล้ว
นานมากเลย
โอ้กว่าพี่ เต้จะได้กลับนะพี่บุ้งกับพี่อันนั้นกลับก่อนแล้ว
กลับไปตั้งนานแล้วด้วย
ไปล้างมือวะ ล้างทำไมเรายังไม่เสร็จเลย ทุกคนคะ วันนี้เราก็จะลาไปแล้วนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยอะลาไป
เดี๋ยวไป EP ที่3ก็ได้เอง
เดี๋ยวตัวเองอย่าเพิ่งไป
EP ที่3ก็ได้